ที่นี่คือถนนโกสี จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นช่วง long weekend ที่ทั่วโลกรู้กันดีนะครับ สำหรับที่นี่เวลาเขาจะเล่นกัน เขาก็จะเริ่มเล่นกันตั้งแต่นู่นเลยครับ ไล่มาตั้งแต่หน้าผา ยันป้อมหนึ่ง ทะลุไปถึงบ่อนไก่นะครับ วันหยุดแบบนี้พวกเราทีมงานน้ำบานก็พลาดไม่ได้นะครับ การสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังให้ความสำคัญนะครับ สังเกตได้ นู่นครับ จากศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่หน้าผานะครับ ยาวไปเรื่อยเลยนะครับ ไปจนยันป้อมหนึ่ง ทะลุไปถึงบ่อนไก่ จังหวัดนครสวรรค์อย่างที่ผมได้กล่าวไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับ ขอบคุณที่สละเวลารับชม ปีหน้ามาเล่นน้ำกันใหม่นะครับ สวีดัส สวัสดี
ที่ขา แล้วก็เอาเทศบาลมาแปะหน้ากู